ก็เริ่มจากอย่างนี้เนาะถ้าเราเริ่มจากม.ต้นนะ จริงๆเริ่มแต่ประถมเนี่ยนะ เนาะ เริ่มจากประถมเรารู้จักนับ1 1 2 3 4บวกลบเลยนะไอ้บวกอย่างเดียวบวกนี่บวกกับคูณแค่นั้นแหละอาจจะยังไม่ค่อยมีลบเท่าไหร่นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขียนคำศัพท์ก่อนนะในคอร์สนี้ผมเขียนเนี่ยเขียนเป็นภาษาอังกฤษชีตก็อาจจะภาษาอังกฤษแต่ผมมีภาษาไทยให้ไม่ต้องห่วงนะแต่พยายามปรับตัวภาษาอังกฤษทั้งคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์ศึกษาเนี่ยปรับตัวกับภาษาอังกฤษ เผื่อบางคนรู้บางคนไม่รู้ข้อมือผมเคยบาดเจ็บนะเคยเอ็นข้อมือขวาอักเสบดังนั้นเขียนภาษาไทยไม่ค่อยได้มันม้วนเยอะเกิน ม้วนเยอะแล้วลายมือผมเละแล้วนะดังนั้นผมก็เลยถนัดเขียนภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาไทยนะแต่ผมพูดภาษาไทยแน่นอนนะอันนี้เนี่ยก็คือถ้าภาษาไทยคืออะไรนะเซตของจำนวนนับเซตของจำนวนธรรมชาติเซตของจำนวนเต็มบวกนะ ก็ เขียนก่อนแล้วกันเนาะให้พวกเราชินกับภาษาอังกฤษผมนะ The set of อะไร ถ้าจำนวนนับก็ counting number แปลตรงๆไปเลยนะ อาจจะได้ถนัดภาษาอังกฤษกันด้วยนะ จำนวนธรรมชาติล่ะก็ natural number ใช่ไหม จะเรียกชื่อไหนก็ได้นะแล้วก็จำนวนเต็มบวกก็ positive integer เนาะเรียกชื่อไหนก็ได้ แล้วก็สัญลักษณ์อีกอันหนึ่งที่เราน่าจะรู้อยู่แล้วก็คือเขียน z บวกนี้ก็ได้นะ นะหรือบางคนก็ เขียนเป็น z แล้วก็มากศูนย์นี่อันเดียวกันนะอันนี้คือเซตของจำนวนเต็มบวกแล้วต่อมาเนี่ยอย่าเพิ่งสับสนนะในคอร์สนี้คือถ้าห้อย n ศูนย์นี้เมื่อไหร่เนี่ยหรือในการเรียน คอร์สอื่นๆเนี่ยก็คือมันมีศูนย์โผล่เข้ามาแค่นั้นแหละนะก็คืออาจจะเขียนนี้ก็ได้นะชื่อก็จะเป็น the set of non-negative integer ใช่ไหม non-negative นะ คือจำนวนเต็มที่ไม่เป็นลบนะอันนี้ทบทวนอย่างเดียวนะยังไม่เรียนสมการแต่เรียนม.ต้นอยู่นะ แล้วต่อมาอันนี้คือก็จะมีบวกกับคูณเนาะยังไม่มีลบพอมีลบก็เลยต้องรู้จักจำนวนเต็มนะมันก็จะมีตั้งแต่0นะแล้วก็1ลบ1 2ลบ2ไปเรื่อยๆใช่ไหม อันนี้ก็ the set of integer เนาะ integer นะ ถ้าเดี๋ยวใครไปสอนมต้นมปลายเขาจะใช้เป็นตัว i เนาะแต่ว่าในคอร์สนี้เราใช้ตัว z นะ z อย่างเงี้ยนะ z แบบ Math Cal เนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยได้เรียนในเทคลองดูนะสำหรับคณิตศาสตร์เนาะ เราใช้ตัว z นะครับ แล้วก็พอเรารู้จักบวกลบคูณเนี่ยสักพักเราก็เรียนหารอยู่แล้วนะเราก็จะรู้จักของ เซตของจำนวนตรรกยะใช่ไหมเซตของจำนวนตรรกยะก็คือจำนวนที่เขียนอยู่ในรูปเศษส่วนใช่ไหมโดยที่เศษและส่วนเป็นจำนวนเต็มแล้วก็ส่วนไม่เท่ากับศูนย์นะ อย่างนี้แล้วเราก็รู้ว่าโอเคมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ เนาะเซตของในจำนวนเต็มบวกทั้งมวลเนี่ยทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยนะก็จะเป็นจำนวนเต็มชนิดหนึ่งจำนวนเต็มทั้งหมดก็จะเป็นจำนวนตรรกะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีเรียนเรื่อง ตั้งแต่สมัยม.ต้นนะพีทาโกรัสไงใช่ไหมก็เลยรู้จักจำนวนประเภทสำคัญที่2ที่แบบว่ามันไม่สามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนของจำนวนเต็มได้นะ จำนวนประเภทนี้ก็เรียกว่าจำนวนอตรรกยะนะ เดี๋ยวนะนี่ผมเขียนชื่อก่อนเนาะจะได้ชินกับภาษาอังกฤษนะ The set of อะไร rational number นะครับ เหมือนเดิมนะไม่ต้องตกใจว่าต้องมานั่งจำภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆก็คุณก็จำได้เองแหละนะ บางคนก็จำได้อยู่แล้วก็มีนะรู้อยู่แล้วเนี่ยนะ Q prime หรือว่า Q complement นะครับก็คือจำนวนจริงที่เหลือนะที่ไม่ใช่จำนวนตรรกยะเนี่ย เรียกว่าจำนวนอตรรกยะทั้งหมดนะ the set of irrational number นะครับ แล้วผมพยายามใช้แค่2กระดานขวานะมันจะได้บันทึกได้ทั้งหมดนะ ตรงข้างซ้ายเอาไว้เขียนนอกเรื่องแล้วกันที่ เราก็ เป็นข้อมูลอย่างอื่นที่เรารู้กันในห้องนะ ส่วนออนไลน์ที่แล้วผมลบทำไม ส่วนออนไลน์ก็คืออันนั้นผมเปิดแบบ public นะเผื่อ ใครอยากดูก็ดูได้นะ อ่ะโอเค แล้วก็ พอรวมกันก็เรียกจำนวนจริงเนาะก็คือจำนวนจริงก็คือ มีจำนวนตรรกยะกับจำนวนอตรรกยะรวมกันทั้งหมด นะ ดังนั้นถ้าถามว่าจำนวนอตรรกยะนิยามคืออะไรก็คือจำนวนจริงทั้งหมดที่มันไม่ใช่จำนวนตรรกยะนิยามอย่างนี้นะ อ่ะนี่ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ที่จริงถ้าเราขยายอีกก็มีจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยนะแต่ว่าเราไม่ได้สนใจแล้วก็มีแค่นี้แล้วกันนะอันนี้ the set of real number เนาะส่วนตัว R เนี่ยนะ the set of real number นะ the set of real numbers โอเคพอเรียนจำนวนจริงเสร็จปุ๊บเนี่ยนะมันก็เรียกว่าอยู่จบม.ต้นแล้วล่ะนะ จบม.ต้นแล้ว มาเริ่มเรียนม.ปลายเดี๋ยวนะ <coughs> จบม.ต้นแล้ว <coughs> บอกแล้วไม่ต้องตกใจนะเพราะว่า มันแค่ทบทวนเดี๋ยว ตอนที่มันเกี่ยวกับสมการโดยเฉพาะแหละผมจะไปช้าๆนะ พอเป็นของม.ปลายก็คือชีทที่ผมแจกนะ เดี๋ยวจะอัปเดตใหม่อีกรอบนะ อันนี้คือของม.ปลายละ เราเริ่มเป็นพวกแนว Pre Math ในสอวนแล้วก็ Pre Math ในป.ตรีเนาะก็คือมารู้จัก <coughs> real number system ก็คืออะไรเนี่ยนะไม่ได้รู้จักเฉพาะจำนวนจริงเนี่ยแต่รู้เป็นระบบไปเลยก็คือ real number system คืออะไร real number system เนี่ยคืออะไร นี่ผมเขียนตัวเลขไปเปล่าไม่รู้ เฮ้ยไม่ได้สอนหนังสือนาน เอาตรงนี้ จะเอาชี้ใช่ไหม เอาตรงนี้ได้ ข้างหลังเห็นไหมตัวเล็กอ่ะหลังสุดเห็นนวดเห็นไหมเห็นนะโอเค เดี๋ยวผมพยายามเขียนตัวใหญ่กว่านี้นะเผื่อใคร มองไม่ค่อยเห็นนะจริงๆคนสายตาสั้นที่สุดน่าจะเป็นผมนะครับเดี๋ยวผมเขียนเดี๋ยวมองไม่เห็นตัวเองนะครับโอเค ตอนไปตัดต่อเอ๊ะเราเขียนอะไรนะบนกระดาษแล้วมองไม่เห็น นักเรียนเห็นหมดทุกคนผมไม่เห็นอยู่คนเดียวนะ อ่ะก็คือ real number system นี่มันประกอบด้วยอะไรบ้างนะก็คือประกอบด้วยเซตของจำนวนที่ว่าเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเซตของจำนวนนะ R แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ R มาโดดๆแล้วก็จบ นะก็คือ real number system มันก็จะมี สัจพจน์เกี่ยวกับการเท่ากันก็คืออะไรเดี๋ยวจะมาทบทวนเนาะแล้วก็มี เรียกว่า binary operation มาอีก 2 อันคือบวกกับคูณใช่ไหม เป็นฟังก์ชันอย่างหนึ่งใช่ไหมนิยาม binary operation เรียนอย่าง binary operation ภาษาไทย ภาษา ตอนเราเรียนแล้วจะเรียนเป็นภาษาอังกฤษไหมใครรู้คำแปล binary operation แปลให้ผมฟังหน่อย สมัยเรียนหลักคณิตศาสตร์อาจารย์แปลว่าไงอะ binary operation จำได้ไหม จำไม่ได้ก็ดีละงั้นจำภาษาอังกฤษไปเลย <laughs> อันนี้จำภาษาไทยได้คือความสัมพันธ์ใช่ไหมเรียนใช่ไหมความสัมพันธ์สมมูลน่ะนะในหลักคณิตศาสตร์นะ ใน R ก็มีความสัมพันธ์สมมูลเหมือนกันก็คือ relation ที่เรียกว่าเท่ากับเนี่ยเป็นความสัมพันธ์สมมูลนะสะท้อนปฏิสมสะท้อนสมมาตรถ่ายทอดนะเดี๋ยวผมเขียนละเอียดเดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะอันนี้คือ binary operation นะบนจำนวนจริง binary operation นะ on R นะอันนี้ relation on R นี่ แล้วมันก็จะบอกว่าอ่ะมี relation on R ที่เป็น equivalent relation แล้วก็มี binary operation ที่มีสัจพจน์ดังต่อไปนี้ก็คือตามที่ผมเขียนไว้ใน ชีตนะอันนั้นคือวันนี้ภาพรวมนะถ้ารู้สึกว่าเอ้ยไปเร็วจังเพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าเนื้อหามันเป็นภาพรวมของ ทั้งคอร์สละกันนะวันนี้พูดของทั้งคอร์สให้ฟัง ว่าเราจะเรียนอะไรในคอร์สนี้นะเผื่อใครเปลี่ยนใจจะได้เปลี่ยนใจทันนะ ส่วนใครไม่เปลี่ยนใจก็ พรุ่งนี้ก็ไม่น่าจะทันแล้วใช่ไหมวันนี้วันสุดท้ายหรือเปล่า เอ๊ะเขาให้2 สัปดาห์หรือ6 สัปดาห์ไม่รู้ผมจำไม่ได้ ไม่ได้สอน
สอง
สองใช่ไหมสองเนาะ นะแต่แสดงว่าผมยังจำได้อยู่นะ <laughs> ไม่ได้สอนมูมาสายมากเลยนะเนี่ย อ่ะทีหลังอย่ามาสายสายเกินไปละไปถึงไหนถึงไหนแล้วนะ อ่ะ นิยาม relation จำได้ไหม principle of mathematics แล้วทบทวนนอกเรื่องหน่อย relation คืออะไร relation บนเซต A เนี่ย คือ subset ของ A cross A ใช่ไหม cross คือ Cartesian product Cartesian product คือเซตของคู่อันดับ อย่างนี้เป็นต้นนะ เราเรียนมาหมดแล้วเนาะตั้งแต่สมัยเรียนหลักคณิตศาสตร์ดังนั้นรู้จัก relation แล้วคำว่า relation คืออะไร พอ relation on R ก็คือเป็น subset ของ R cross R แล้วพอบอกว่าเป็น equivalent relation ก็คือมีสมบัติ อะไรคะสะท้อนก่อนนะ ก็คือทุก x ที่เป็นจำนวนจริง x เท่ากับ x นะสมัยเรียนเป็น relation ก็คือ x r x นะแต่ว่า r ของเราคือเท่ากับก็เลยเขียน x เท่ากับ x อย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็มีอะไร สมมาตรใช่ไหมสมมาตรแต่ทุก x y ที่จริงถ้า x เท่ากับ y แล้ว y เท่ากับ x ถ้าสมัยเรียน relation ก็คือถ้า x r y แล้ว y r x หรือเขียนอีกแบบคือถ้าอะไรนะ x y อยู่ใน r แล้ว y x อยู่ใน r อย่างนี้เป็นต้นนะอ๋อ x r x เขียนอีกแบบคืออะไรนะ x x อยู่ใน r เนี่ยไม่รู้สมัยเรียนเราเขียนสัญลักษณ์ไหนนะแต่ว่าถือว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เหมือนกันหมดแค่เปลี่ยน r เป็นเท่ากับเนี่ยได้หมดนะอันสุดท้ายคืออะไรนะถ่ายทอดใช่ไหม คุ้นบ้างไหมเนี่ยนะ หวังว่ายังคุ้นอยู่นะ คงไม่ลืมหมดใช่ไหมนะ จำได้ไหมคือ relation พอสมมติได้เรียนไหมเนี่ย น่าจะได้เรียนบ้างนะอ่ะอันนี้คือ relation ที่เป็นสัจพจน์ของจำนวนจริงดังนั้น ถ้าถามว่ารู้ได้ไงว่าเท่าก็คือเป็นสัจพจน์นะสัจพจน์คือถือว่าจริงโดยที่ไม่ต้องพิสูจน์นะถือว่า R มัน real number system คือแบบนี้ มันจริงแบบนี้ของมันเองโดยที่เราตั้งให้มันเป็นแบบนี้นะไม่ได้ต้องพิสูจน์ไม่ใช่ทฤษฎีบทนะเป็นการตั้งของเราขึ้นมาว่าจำนวน real number system เนี่ยระบบจำนวนจริงมีสมบัติดังนี้นะคือมีเซตของจำนวนจริงเรียกว่า R แล้วก็มี relation กับ binary relation ที่มีสมบัติแบบนี้นะ relation ต่อไป binary operation ไม่เขียนแล้วนะอยู่ในกระดาษนะที่มันจะเป็นอะไร อ๋อแต่ว่าแป๊บนึง อ๋อนี่ไง ผมเขียนเป็นภาษาไทยไว้แล้วว่า binary operation ก็คือการดำเนินการทวิภาคนะ ถ้าทวิภพนี่หนักนะ อันนี้ทวิภาคนะกำลังนึกอยู่นะเขาเรียกทวิภาคโอเค อันนี้การดำเนินการ อันนี้ทวิภาคโอเค นะ การดำเนินการทวิภาคนะบน R อันนี้ยามคืออะไรการดำเนินการทวิภาคเนี่ยโอ้ยข้างผิด การดำเนินการทวิภาคคืออะไร คือฟังก์ชันจากไหนไปไหนถ้าการดำเนินการทวิภาคบน A ก็คือเป็นฟังก์ชันจาก A cross A ไป A นะนั้น binary operation บน R ก็คือหมายถึงว่าบวกเนี่ยเป็นฟังก์ชันนะจาก R cross R ไป R แล้วก็ การคูณก็เป็นฟังก์ชันจาก r cross r ใน R อันนี้เขาเรียกว่า binary operation บน R คราวนี้อันนี้บางคนอาจจะไม่ชินคืออย่างเงี้ยนะก็คือมองเป็น f ไปก็ได้นะถ้าชินกับ f เนี่ยก็คือฟังก์ชันนะครับฟังก์ชัน แล้วเวลาฟังก์ชันพอระดับม.ปลายสมมติเวลาสอนเด็กเนี่ย เป็นเขียนฟังก์ชันอย่างนี้เด็กอาจจะงงใช่ไหมอะไรนะ เขาก็จะไปเรียกเป็นพูดว่าอะไรนะสมบัติปิดใช่ไหมก็คือเอาจำนวนจริง2ตัว2ตัวเนี่ยนะมาบวกกันแล้วออกมาเป็นจริงเนี่ยสมบัติปิด ผมใส่ตรงไหนไหม อ๋อไม่เพราะอันนี้ผมใส่เป็นดำเนินการทวิภาคไปแล้วไงนะผมใช้คำศัพท์ของป.ตรีไปแล้วถ้าคำศัพท์ม.ปลายคือ มีสมบัติปิดการบวกนะคือเอาจำนวนจริงบวกกันแล้วเป็นจำนวนจริงเอาจริง2ตัวเนี่ยมาคูณกันเนี่ยก็ยังเป็นจำนวนจริงเนี่ยเขาจะเรียกสมบัติปิดนะอันนั้นคือภาษาม.ปลายแต่ภาษาของเราคือเป็นฟังก์ชันนะ แล้วมันก็ยัง ครอบคลุมด้วยถ้าเราพูดถึงฟังก์ชันเพราะว่าบางทีเราอาจจะถามนี่ไงว่า เวลา a เท่ากับ b แล้วทำไมสรุปได้ว่าบวกด้วยสิ่งที่เท่ากันแล้วมันเท่ากัน รู้ได้ยังไง ว่าถ้า a เท่ากับ b แล้ว a บวก c เท่ากับ b บวก c อันนี้ไม่ใช่ทฤษฎีบท แต่ว่าเป็นสัจพจน์ นะแต่ว่าถ้า a บวก c เท่ากับ b บวก c แล้วคุณตัดออกสองข้างอย่างนี้เป็นทฤษฎีบท ไม่ใช่ สัจพจน์นะอันนี้ทฤษฎีบท อันนี้ axiom เดี๋ยวขอเขียนเล็กๆนะ แต่ถ้าดูใครไม่รู้หวังว่าไม่มีใครขาดเรียนนะ อันนี้มันเล็กมากแล้วเดี๋ยวผม ลบก่อน มันต่างกันยังไง วันนี้ทบทวนไปก่อนเนาะทบทวนไปด้วยแล้วก็กวาดเนื้อหาไปด้วยนะยังไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับอสมการโดยตรงนะ กำลังเรียกว่า ไม่ได้สอบมาเป็นปีแล้วผมแบบว่า สบายมากในปีที่แล้ว ดังนั้นขอทบทวน ทักษะการสอนหน่อยว่า เราไม่ได้สอนนานนี่เราจะ นึกออกไหมเนี่ยว่าต้องสอนอะไรบ้างเนี่ย ถ้าสอนเร็วไปช้าไปก็บอกช้าไปไหมหรือเร็วไปหรือพอดีละน่าจะพอดีแล้ววันนี้มันแค่กว่านะ ถ้าเร็วไปก็อย่าเพิ่งตกใจเพราะว่าเดี๋ยวเข้าเนื้อหาแล้วมันช้าลงเอง นะ ส่วนถ้าช้าไปนี่อันนี้ผมว่ามันก็เร็วเท่าไหร่ <laughs> ก็คงไม่ช้าเกินไปหรอกนะคราวนี้เดี๋ยวผมบอกงี้ก่อนว่าทำไม ถ้าผมบอกว่า a เท่ากับ b แล้วเอาบวกเข้าด้วย จำนวนจริง อย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของ axiom แต่ว่าถ้าผมเริ่มอย่างนี้นะว่ามีอย่างนี้แล้วผมตัดออกเนี่ย เรียกว่า cancellation property เนี่ยสมบัติการตัดออกเนี่ยอันนี้ก็จะกลายเป็น theorem พออะไร axiom มาจากไหนคือ A เท่ากับ B นี่เป็นการสมมุติใช่ไหมถ้าเรา สมมุติว่ามี A เท่ากับ B มาแล้วเนี่ย C เท่ากับ C อยู่แล้วใช่ไหม โดยสมบัติสะท้อน ดังนั้นเนี่ยผมก็จะมีการเท่ากันของคู่อันดับที่เป็นนิยามอยู่แล้ว การเท่ากันของคู่อันดับคือตัวหน้าเท่ากันเฮ้ยเขียนผิด โทษ AC สิไม่ใช่ AB นะขอโทษ เขียนเร็วเกิน นั่นก็คือ A เท่ากับ B โดยสมมติฐานอยู่แล้วแล้วก็ C เท่ากับ C ก็โดยสมบัติ สะท้อนอยู่แล้วนะอันนี้เท่ากัน พอสมบัติการเป็นฟังก์ชันไงว่าเวลา x เท่ากันค่า y เท่ากันแบบที่เราท่องตอนม.ปลายใช่ไหมงั้น ถ้าผมใส่เป็นฟังก์ชันอ่ะฟังก์ชันนี้คือบวกใช่ไหม เอาบวกนะ อย่างเงี้ย ฟังก์ชันบวก บนคู่อันดับ AC ใช่ไหม AC อยู่ใน R cross R ซึ่งเราไม่เขียน F AC ในกรณีที่บวกเป็น binary operation เราก็เขียนเป็นอะไร บวกของ A AC ก็คือ A บวก C นะแล้วบวกของ BC ก็คือ B บวก C นี่คือที่เราเรียนใน Math มันก็เลยเรียกว่าถ้า A เท่ากับ B แล้ว A บวก C เท่ากับ B บวก C โดยที่มันแค่เรื่องการใช้สัญพจน์ทั้งนั้นเลยอะนะแค่เขียนสัญพจน์ที่ต่างไปเฉยนะดังนั้นนี่คือมันใช้ axiom โดยตรงมันก็ไม่ถึงกับเป็นทฤษฎีบท แต่ว่าถ้าเกิดอันนี้เป็นทฤษฎีบท เพราะเราก็จะสมมติอย่างนี้ใช่ไหมเรียน Heat Map มาแล้วนี่เนาะเราก็สมมติเริ่มต้นด้วย A เนี่ย นะสมมติ A ให้ A B C มีจริงใดๆแล้วก็สมมติ A บวก C เท่ากับ B บวก C แล้วบรรทัดสุดท้ายเราอยากให้ได้ A เท่ากับ B ก็คือระหว่างนี้เราก็อาจจะมีการพิสูจน์อะไรต่างๆไปซึ่งถ้าใครยังจำได้เราจะใช้ข้อไหนในการพิสูจน์นะ inverse การบวกใช่ไหมเดี๋ยวทบทวนอย่างรวดเร็วนะ ก็คือที่เรา บวกเข้าทั้งสองข้างไม่ต้องพิสูจน์ที่ผมบอกไปนะมันคือส่วนหนึ่งของ axiom อยู่แล้ว ผมก็บวกเข้าไปทั้งสองข้าง ไม่ต้องพิสูจน์เป็น axiom อยู่แล้วนะการบวกเป็นฟังก์ชัน แล้วก็ผมก็จับคู่ได้ใช่ไหมสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มผมก็ แทนที่จะเอา a บวก c มาก่อนเนี่ยนะ ผมก็เปลี่ยนกลุ่มมาเจอตรงนี้เนาะมันก็จะกลายเป็น2ตัวนี้บวกกันนะแล้วไอ้ตัวนี้บวกกับ inverse การบวกเนี่ยออกมาเป็น0เนี่ยนะ แล้วก็0เป็น identity การบวกก็เลยเอา a เท่ากับ b นี่ ประมาณนี้นะอันนี้คือการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะอันนั้นคือเรียกว่าเรา real number system เนี่ยมันก็จะมากับ สัญพจน์การเท่ากันที่เป็น kernel relation แล้วก็สัญพจน์เกี่ยวกับการบวกการคูณที่อยู่ในชีตที่ผมแจกให้พวกเรานะพวกมีอะไรบ้างเนี่ยสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มนะ แล้วก็มีเอกลักษณ์การบวกคือ0 0บวกอะไรก็ได้ตัวนั้นเนี่ยแล้วก็ ทุกจำนวนจริงมี inverse การบวกเนี่ยก็คือ a บวกกับลบ a ได้0นะ แล้วก็มีสมบัติการสลับที่นะ a บวก b เท่ากับ b บวก a แล้วก็การคูณก็มีสมบัติแบบเดียวกันคือเปลี่ยนกลุ่ม แล้วก็มีเอกลักษณ์การคูณที่คนละตัวกับเอกลักษณ์การบวกนะคือมีจำนวนหนึ่งที่เป็นจริงเนี่ยที่หนึ่งไม่ใช่ศูนย์นะคนละตัวกันแล้วเอาหนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้น ต่อมานะครับทุกจำนวนจริงที่ไม่ใช่ศูนย์เนี่ยมี inverse การคูณนะเรียกว่า a แล้วก็ยกกำลังลบหนึ่ง a inverse เนี่ยนะครับ <coughs> ก็คูณกับ a แล้วได้หนึ่ง แล้วก็มีสมบัติการสลับที่นะอันนี้คือสมบัติเกี่ยวกับการบวกการคูณแล้วก็พอมาผสมกันก็จะเป็นสมบัติการแจกแจงเนาะก็จะจบตรงกรอบนั้นไปนะ เรียบร้อย หลังจากเรามี real number system เนี่ยเรารู้จักการเท่ากัน การบวกจำนวนจริงการคูณจำนวนจริงเนี่ยนะมันก็จะมีสมบัติอะไรต่างๆ ที่เราเคยพิสูจน์ใน Math เนี่ยตามที่ผมเขียนในทฤษฎีบทต่างๆเนี่ยนะสำหรับคนหวังว่าไม่มีใครขาดเรียนนะสำหรับคนขาดเรียนก็ดาวน์โหลดเอกสารก่อนนะแล้วเราค่อยดูตามเนี่ยนะอันนี้นี่ผมขอพูดตามเอกสารในตอนนี้นะก็จะมีทฤษฎีบทที่1เนี่ย ซึ่งก็คล้ายๆเป็นเรื่องสมบัติการตัดออกนั่นแหละแต่ผมเขียนสั้นๆก่อนเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้หมดนะก็คือเช่นที่ทฤษฎีบทที่1อย่างข้ออันแรกเนี่ยคือสมบัติการตัดออกใช่ไหมมันมี A เหมือนกันสองข้างเนี่ยผมก็เลยตัด A ออกแล้วเหลือ B เป็นอะไรเนี่ย B เป็น C หรือ B เป็น0หรืออะไรก็ว่าไปนะ อันที่2ก็เป็นสมบัติการตัดออกด้วยการคูณดังนั้นถ้าผมเขียนเต็มๆแบบที่เราคุ้นเคยเนี่ยมันก็จะเป็น ซึ่งที่ผมบอกได้ผมจะอัปเดตทีเดียว วันนี้ยังอัปเดตให้ไม่ทันนะ เพิ่งกลับมาไม่นานนะยังสภาพไม่ค่อยดีเลย บ้านก็ยังจัดไม่เสร็จเลย ก็คืออย่างนี้นะ นี่เราจะมีสมบัติการตัดออกใช่ไหมที่ผมเพิ่งพิสูจน์ไป นะ ก็ เขียนผิดโทษครับ ถ้ามี AC เท่ากับ BC และ C ไม่เท่ากับ0แล้ว A เท่ากับ B ตอนตัดออกการบวกเราไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมเราตัดออกได้เลยแต่ว่าเวลาคูณเนี่ยทำไมมันถึงต้องมีอันนี้ เพราะเรามี axiom ที่ว่าอะไรนะ ทุกจำนวนจริงที่ไม่ใช่ศูนย์มันถึงจะมี inverse นะศูนย์ไม่มี inverse ก็เลยต้องมีเงื่อนไขตรงนี้ แล้วตอนพิสูจน์คืออะไร เราจะเอา inverse ของ c คูณด้วยสองข้างใช่ไหมมันก็เลยต้องมีเงื่อนไขนี้ว่า c ไม่เป็นศูนย์นะ แล้วก็ ในการคำนวณจริงที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าแบบถ้ามันเป็นศูนย์ที่ตัดออก มั่วๆไม่ได้นะห้ามตัดออกมั่วแล้วเดี๋ยวเป็นอสมการที่ต้องระวังมากกว่าการที่ไม่ใช่ศูนย์ต้องดูด้วยว่าเป็นบวกเป็นลบอีก เพราะถ้าเป็นบวกก็ตัดเลย แต่ถ้าเป็นลบตัดแล้วอย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายเนี่ยน่าจะจำได้แล้วสมัยม.ปลายนะดังนั้นไอ้พวกเนี้ยเวลามันเป็นการคูณนี่อย่าสุ่มสี่สุ่มห้าทำไปเรื่อยนะบวกลบคูณย้ายตามใจชอบได้เลยนะวุบวุบวับคิดในใจได้เลยแต่พอจะคูณจะหารเนี่ย พึงระลึกเสมอว่ามันจะมีเงื่อนไขประเภทนี้อยู่นะอันนี้ผมเขียนให้ก่อนเนาะยังไงมันก็กวาดเรียบอยู่แล้ว ที่สมมติคุณจะตัดออกเนี่ยจะตัด c ออกสองข้างเนี่ยอย่าไปตัดมั่วนะคุณต้องเช็คก่อนว่ามันตกลงมันมากกว่าศูนย์เปล่าถ้ามากกว่าศูนย์คุณตัดออกไปเลย แต่ถ้ามันน้อยกว่าศูนย์ก็ นะตัดเสร็จเป็นไงเอ้ย เขียนเร็วเกิน ตัดเสร็จก็อย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้ามนะจากมากเป็นน้อยถ้าตรงนี้เป็นน้อยตรงนี้จะกลายเป็นมากเป็นต้น เนี่ยนะคือมันมีอันนี้อยู่ที่ ถ้าไม่บอกเนี่ยเดี๋ยวก็จะลืมอีกบอกอีกก็เดี๋ยวก็จะมีคนลืมอีกเนี่ยแบบบอกแล้วว่าคูณกับหารเนี่ย อย่ามั่วนะจำอันนี้ไว้ด้วยอย่างนี้เป็นต้นเนาะ นะโอเคเนาะระวังให้ดีนะเวลาแก้สมการเนี่ยเช็คให้ดีเป็นบวกหรือเป็นลบหรือเป็นศูนย์หรืออะไรเปล่านะห้ามตัดมั่วนะ แล้วก็หลังจากนั้นเป็นไงไอ้นี่จริงๆผมข้ามมานะ หลังจากมีเท่ากับมีบวกมีคูณแล้วก็มีสมบัติของการบวกการคูณอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ ที่สิบบทที่2คือมีคูณด้วย0ใช่ไหมคูณด้วยลบ1เนี่ย inverse การบวกของ1นะแล้วก็คูณด้วยลบเข้าไป2ทีนะตามนั้นนะ ดูตามชีตไปนะแล้วก็มีสมบัติว่า inverse 2ทีกลับมาที่เดิมเนี่ยเนาะ ที่บทที่3ก็มีเหมือนกันนะว่าไอ้ inverse การบวก unique inverse การคูณ unique เดี๋ยวนะถ้า a ไม่เป็น0 inverse ก็ไม่เป็น0เนี่ยนะสมบัติการตัดออกของการบวกกับการคูณที่ผมเขียนข้างบนเนี่ยนะ แล้วก็อ๋อแล้วก็นี่สมบัติที่เราใช้แก้สมการคือ อันนี้เลย ถ้า a คูณ b เท่ากับ0แล้ว a เท่ากับ0หรือ b เท่ากับ0ใช่ไหมนี่คือ เห็นสมบัติง่ายๆอย่างนี้นี่ ตอนสมัยเรียนม.ต้นม.ปลายนี่ใช้อันนี้ทั้งวันเลยแก้สมการที่อะไรก็ใช้อันนี้แหละใช่ไหมเราใช้นี่แหละตอนแก้สมการคือเราใช้อันนี้เลย นะอื่นๆเราก็ใช้แหละเรื่องการตัดออกเพิ่มเข้าอะไรเงี้ยเราก็ใช้แหละนะแต่ว่าบรรทัดสุดท้ายนี่เราใช้อันนี้เป็นประจำใช่ไหมพี่เป็นไงแก้สมการคู่นานเราทำไงนะเราเอามาอยู่ข้างเดียวกันจัดรูปแยกตัวประกอบใช่ไหมพอแยกเสร็จปุ๊บเราก็เอาแต่ละตัวเป็นศูนย์แต่ละตัวเป็นศูนย์ไปนั่งแก้ต่อนะดังนั้นก็คือเวลาเรามีอย่างเงี้ยสมมติเราสมมติ จงแก้สมการนี้สมมตินะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะ สมมติเนี่ยให้แก้สมการเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเก็บคะแนนได้นะเดี๋ยวจะเก็บง่ายๆเนี่ยถ้าใครทำไมอาจารย์ยกตัวอย่างง่ายจังนะ เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวออกข้อสอบแล้วเดี๋ยวจะมีคนคิดเลขผิด <laughs> นะ ก็อันนี้เป็นไง ก็เนี่ยทำแบบสมัยเด็กๆได้เลยนะคิดในใจก็ได้นะ อย่างเงี้ยเลยนะเนี่ย เดี๋ยวไม่ได้คิดเลขมานะแป๊บนึง <laughs> เช็คก่อนโอเคถูกละแล้วเราก็นึกถึงอันนี้เนาะเวลามี สองตัวคูณกันเท่ากับศูนย์เนี่ยนะครับ เราก็จะจับแต่ละตัวเป็นศูนย์มันก็เลยเป็นอะไรถ้าตามนี้นะ มันก็จะเป็น x ลบ3เท่ากับ0หรือ x ลบ1เท่ากับ0แล้วเราก็ตอบว่า x เท่ากับ3หรือ x เท่ากับ1ใช่ไหมแล้วก็พอเราเริ่มคล่องเนี่ยเรามักจะเขียนเป็นอะไร x 3 1อย่างนี้เป็นต้นนะแล้วเราก็ตอบว่าเซตคำตอบก็คือเนี่ยมี1กับ3หรือตอบว่า x เท่ากับ3หรือ x เท่ากับ1ก็คือคำตอบของสมการนี้ ตรงนี้บางคนคิดว่าเป็นและเป็นไงตัวทฤษฎีคือหรือนะ ดังนั้นคอมมาตัวนี้คือ หรือ ไม่ใช่และ แต่อย่าไปท่องนะเพราะว่ามีคนเคยถามไปท่องคืออยากท่องมากเลยว่าอ๋อคอมมาแปลว่าหรือเสมอมันโนไม่ใช่ไม่ได้บอกอย่างนั้นนะคอมมาตรงนี้คือหรือ แต่คอมมาที่อื่นอาจจะและก็ได้เช่นที่ไหนมีอีกไหมเนี่ย มีไหมเนี่ย คอมมาตรงนี้ไม่ใช่หรือไม่ใช่และเลยคั่นเฉยๆใช่ไหมคั่นหยุดก่อนนะ <laughs> หยุดก่อน มีคอมมาที่ไหนอันนี้คอมมาตรงนี้ก็ไม่ใช่หรือไม่ใช่และเนี่ยใช่ไหมคั่นเฉยๆเนี่ย ใช่ไหม อันนี้นี่คอมมาตรงนี้คืออะไร และใช่ไหม ไม่เกิน1 ชั่วโมงและ มาอย่างน้อย5 คนใช่ไหม ดังนั้นคอมมาในคณิตศาสตร์นี่คืออะไรอาจจะเป็นและอาจจะเป็นหรืออาจจะคั่นเฉยๆก็ได้ นะ ดังนั้นก็ไม่ต้องท่องเนาะไม่ต้องท่องแต่ว่าต้องรู้ตัวจริงว่าตัวดั้งเดิมคืออะไรเพราะว่าคอมมาในคณิตศาสตร์คือจริงๆคือใช้ปนกันหมดอะนะอันนั้นคอมมาตรงนี้คือหรือเราต้องรู้ตรงนี้นะ แล้วจะได้รู้ตอนแก้สมการด้วยว่า เวลาผม คอมมาหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะและหรือหรือก็ได้นะต้องจำตัวเริ่มต้น นะ ดังนั้นตอนนี้เข้าอสมการซะหน่อยเนาะเดี๋ยวไม่ได้สอนอสมการ เดี๋ยวค่อยกลับไปเดี๋ยวนะ ก็เดี๋ยวจะเข้าอสมการอยู่แล้วนี่นะโทษโอเค ก็มาดูช่องสี่เหลี่ยมถัดไปนะสี่เหลี่ยมถัดไป ที่มันพอรู้จักบวกกับคูณปุ๊บเนี่ย เขาก็จะนิยามการลบกับการหารใช่ไหม มันจะได้เป็น Q ไง นะเดี๋ยวขอหาที่ลบหน่อยแป๊บนึง สักครู่ ไม่ต้องจดก็ได้นะเพราะว่าที่ผมบอกไปว่าอันนี้คือกวาดเรียบเฉยๆว่า เราจะเรียนอะไรในคอร์สนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมอัปเดตชีตดีๆแล้วเรามาเริ่มเรียนอสมการ กันดีๆตั้งแต่ต้นนะ จริงๆก็เข้าวันนี้ได้นะเนี่ยนะ จริงๆผมก็ถ้าเริ่ม 10:20 นี่ผมก็เกริ่นนำไปเกือบชั่วโมงแล้วนะเนี่ย นะจะทบทวนของม.ต้น ม.ต้นเราจบไปแล้วนะตั้งแต่ตั้งนานแล้วเนี่ยนะ ตั้งแต่2กระดานตรงเนี้ยแล้วผมลบทิ้งไปแล้วเนี่ยตอนนี้เราเรียนของม.ปลายอยู่นะใช่ไหม เรากำลังทบทวนม.ปลาย แล้วก็ ของป.ตรีเรื่องปริ้นแจกแจง ต่อมาก็มาดูช่องสี่เหลี่ยมอีก2ช่อง ก็คือการนิยามการลบ กับการหาร ว่าคืออะไรใช่ไหม คือ real number system เริ่มต้นเนี่ยมีเซตของจำนวน แล้วก็มี relation เท่ากับ แล้วก็มี binary operation บวกกับคูณ แล้วก็มากับสัจพจน์ของ equivalent relation กับสัจพจน์ของอ๋อลืมบอกชื่อสัจพจน์สัจพจน์ตรงต่างๆเราเนี่ยในช่องแรกสุดหน้าที่ผมให้ทำเนี่ยเขาเรียกว่า field axiom ได้เรียน abstract algebra หรือยัง
ยังเลย
ยังใช่ไหมไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจแต่ว่าอีกหน่อยได้เรียน abstract algebra คือเป็นสัจพจน์เดียวกับ field นะเดี๋ยวเราจะได้เรียน group ring field นะ ตรงนั้นก็ไอสัจพจน์ตรงนั้นก็คือเป็น field axiom อย่างหนึ่งถ้าพูดกว้างๆนะR คือ field อย่างหนึ่งนะเมื่อใส่บวกคูณเข้าไปเนี่ยเป็น field นะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยพอรู้จักบวกกับคูณเราจะนิยาม เพิ่มนะ อันนี้กลายเป็นนิยามเพิ่มมาอีกอันนะว่า นิยามการลบว่า a ลบ b คืออะไร แสดงว่าลบเนี่ย ลบก็จะเป็น binary operation เหมือนกันนะ คือเราเอาจำนวนจริงมาลบกันได้ ใช่ไหม โดยนิยามการลบคืออะไร เอาจำนวนจริง2ตัวมาลบกันเนี่ย a ลบ b ก็คือหมายถึงว่า ก็คือ a บวกกับลบ b อันมันนิยามเฉยๆเนาะมันก็เลยอาจจะดูแบบทำไมนิยามแค่นี้ก็มันก็แค่นี้แหละนะ a ลบ b คือ a บวกกับลบ b ตรงนี้นี่เรารู้จักแล้วก็บวกเรารู้จักแล้ว ลบ b เราก็รู้จักแล้วคือเหมือนการบวกของ b นะอันนี้เป็นจำนวนจริงอันหนึ่งอันนี้ก็จำนวนจริงอันหนึ่งแล้วก็มาบวกกันได้ แสดงว่าเวลาเอาจำนวนจริง2ตัวลบกันก็เป็นจำนวนจริงนะแล้วก็เป็น binary operation ได้ตามนี้ นิยามการลบเสร็จแล้ว